สวัสดีค่ะ มาพบกับ Anfield ภาษาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่านิทานวิทยาศาสตร์เรื่อง ดาวลูกไก่จ้า วันหนึ่ง ยายกับตา ได้เลี้ยงไก่และปลูกผัก ตา วันนั้นตา จะไปเด็ดผักที่สวน แล้วตอนขากลับได้เจอพระธุดงค์ และคิดว่าพรุ่งนี้จะทำอาหารใส่บาตรให้ พระธุดงค์ฉัน ตาเลยพูดกับยายว่า ยายพรุ่งนี้ต้อง นำไก่แม่ไก่อะไปเผาไปนำตามอาหารให้พระธุดงค์ฉัน ยายจึงบอกว่าตามสบายเลย ตามใจตาเลย ตาพรุ่งพอแม่ไก่ได้ยินแม่ไก่จึงบอกกับลูกๆว่า พรุ่งนี้แม่อีกไม่กี่วันแม่จะต้องตาย เพื่อตอบแทนบุญคุณ ที่ยายกับตาเลี้ยงแม่มาถึงวันนี้ และ ลูกๆต้องสามัคคีกันและรักกันด้วยนะ พอพูดจบ ยายก็จุดไฟและ ตาก็นำขนแม่ไก่ไปเผา ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวทนไม่ได้เลยกระโดดไปช่วยแม่ และดวงวิญญาณของลูกไก่ทั้งเจ็ดตัว กลายลอยขึ้นไปบนฟ้ากลายเป็น ดาวเล็กๆเจ็ดดวง ว่า ด้วยนิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะ เรื่อง ดาวลูกไก่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องตอบแทนบุญคุณ คนที่ เลี้ยงเรามาหรือว่ามีบุญคุณกับเรา และควรรักและสามัคคีกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ